สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับใน Facebook แล้วก็ YouTube ของทรัพย์ศิริ Online นะครับ ก็เช้าวันนี้เอาปั๊มหิ้ว มาแนะนำตัวหนึ่งเป็นโรบิ้นเข้าออก1 นิ้วนะทำไมเอาตัวนี้มาแนะนำก็คือไม่อยากให้พลาด เพราะว่าตัวนี้มัน ใหม่ใหม่แบบว่า ยังไม่โดนน้ำมันครับจากญี่ปุ่นนะ เพราะว่าที่รู้ก็คือพอเราแกะออกทุกอย่างแล้วเนี่ยแม้ตั้งแต่กรองน้ำมันหรือแม้กระทั่งนมหนูหรือในคาบูเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับ ถอดโฮเทนออกมาลูกสูบขาวจั๊วเลยนะครับ ไม่มีคราบเขม่าเลยนะครับ ก็ กลัว พี่ๆที่อยากได้ปั๊มรุ่นใหม่ๆไอ้ปั๊มหิ้วแบบสภาพใหม่ๆเนี่ยจะพลาดครับ ตัวนี้เป็นลานดึงเบาด้วยนะ ลองดูนะ ดึงเบานะ ดูเชือกก่อน นี่สติ๊กเกอร์มาครบหมดนะ คืออารมณ์มัน ไม่ได้ใช้เลยพี่ แต่ว่า การเก็บรักษานะครับ มันจะยังมีคราบอะไรอย่างนี้ตากแดดตากฝนหน่อยนะครับแต่ว่าได้สภาพเครื่องที่ แทบจะเป็นมือหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้110 ลิตรต่อนาทีนะครับ ดูดน้ำได้ปริมาณ110 ลิตรต่อนาที ดูดลึกได้8 เมตร แล้วก็ไกลไกลเนี่ยตามสเปคโข่งเนี่ยก็คือ35 เมตรนะครับ ตามสเปคโข่งนะแต่ถ้าเราอยากให้มันไกลกว่านั้นก็คือรีดท่อออกไปอีกนะครับมันก็จะไกลขึ้นครับ เป็นปั๊มหิ้วนะครับ ก็ผู้ใหญ่แม่บ้าน ใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันเร่ง ตัวนี้ก็โช้ค ครับ นี่เวลาจะใช้โช้คก็กัดงัดขึ้นบนก่อน เครื่องติดแล้วก็ค่อยดันลงล่างนะครับ สวิตช์ปิดเปิด เครื่องนี่นิ่งเลยนิ่งเลยนะครับ วิธีการใช้พวกนี้ก็คือ พี่ต่อสายลงบ่อก่อนนะครับ แล้วก็กรอกน้ำตรงนี้ กรอกน้ำนี่ให้เต็มแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวมันทำงานของมันเองนะครับ สำคัญคือตรงนี้อย่าให้มันรั่ว บางท่านบอกว่ามันดูดไม่ขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันรั่วนะครับ ปั๊มน้ำมีกรณีเดียวถ้าดูดไม่ขึ้นคือทางเข้ารั่วเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ มันไม่เกี่ยวกับโครงไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราตรงนี้แน่นยังไงก็ขึ้นนะครับนี่อ่ะโครงเป็นโคชินนะครับ ไม่เจแปนทั้งหมดนะครับ นี่คือโรบิน 25 ซีซี เป็นซีน2จังหวะนะ ผสมมอเตอร์ลูปด้วย และที่สำคัญข่าวดีก็คือถังรุ่นนี้มีจำหน่ายแล้วนะครับ มาเทนเราผลิตแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ วางจำหน่ายแล้ว ตัวนี้สนนราคาที่ 3,200 รวมส่งอะนะครับ 3,200 รวมส่งนะครับ แบบโอนเงินเก็บปลายทาง 3,400 บาทนะครับ พิจารณาเอาได้เลยนะครับ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้น ขอบคุณครับ สวัสดีครับ